ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ จอนดี้ได้รับภารกิจเดินทางไปในจักรวาลอนิเมะเพื่อรวบรวมนักสู้สุดเกเรที่แข็งแกร่งที่สุดมาเป็นลูกน้องของจอนดี้ราชาสุดเกเรนั่นเอง 24 ชั่วโมงกับการตามหาลูกน้องทั้ง 7 คนใน map Anime Storm Simulator กดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะทุกคนนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยซื้อเสื้อกูด้วยไม่มีตังค์จะแดกนะไอ้ชิบหาย ไปดูกันว่าจอนดี้จะรวบรวมได้หรือไม่ Let's go
I get my light right from the sun, yeah.
ขึ้นเหนือไปดูหิ่งห้อยล้านนาถ่ายรูปคู่ต้นไม้ต้นใหญ่ นี่มันช่างเพลินใจเธอสวยกว่าใคร รู้บ้างไหม และก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำใจ
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น ลิงกุสตาโต Anime Storm สวัสดีพวกใจเกเรทุกท่าน มาถึงให้กูเลือกก่อนเลยมีลูฟีดชื่ออะไรโซนี่มึงเป็นอะไรมึงเป็นเพชรสองอ่ะระดับนี้ก็ต้องลูฟีดอยู่แล้วใช่แล้วโอ้มาถึงก็ quest สำเร็จเลยอันนี้ new quest มาเรามีลูกน้องเป็นลูฟี่ตัวแรกเลยเว้ยภาพในเกมเนี่ยมันสวยขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหอย่างกับ Anime Warrior ค่ายเดียวกันนะฮะบ็อกโซน quest บอกว่าให้เราไปตบโจรแถวๆนี้ไหนไปตบยังไงวะนี่กูต่อยแม่งเลยจอนดี้บอกลูกน้องไม่ต้องกูเอาเองแต่ทำไมมันต่อยไม่ได้วะมันต้องทำไงวะ กูงงไปหมดแล้วมันเล่นไงเนี่ยอ๋อมันต้องคลิกโอเครู้เรื่องว่าแบบนี้กูกระทืบแม่งต่อยนี่หมัดยงชุนเนี่ยกระทืบไม่ให้ตายเลยโอเคเรียบร้อย <laughs> มาแล้วโอเคได้กล่องมาด้วยอะไรไม่รู้ EXP อ๋อนี่กล่องมันต้องใช้อะไรอ๋อต้องใช้50 gem ในการเปิด <laughs> เปิดมาละเอากูก็ได้ลูฟี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> กูมีลูฟี่2คนนี่ชิบหาย quest ต่อไปก็ให้เราตบไอ้พวกนี้เลยฮะ5ตัวก็จัดไปดิครับรออะไรกระทืบมาเลยลูฟี่2ตัวเฮ้ยเกมมันก็ดีอยู่นะเฮ้ยเราสามารถเอา skill ของลูกน้องเรามาใช้ได้ด้วยว่ะเฮ้ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวมาลองใช้ดิ นี่ไงจอร์ดี้กูจะกลายเป็นหมัดยางยืดแล้วไหนมันใช้ยังไงเอ้ยนี่เราสามารถซื้อ gem ได้ด้วยว่ะถ้าซื้อ gem เราจะได้ตัวนี้อ่ะโอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันนะว้าวสุดยอดไปเลยนี่ต่อยตัวสุดท้ายแล้ว <laughs> quest สำเร็จโอเคเรียบร้อยได้ของมาเยอะเลยอะไรก็ไม่รู้และเหรียญกูต้องวิ่งเก็บเองเลยนี่ game pass มีไหม game pass นะมันต้องจัดอะไรแหละจังหวะนี้ นี่ไงโอ้แม่เหล็กก่อนเลยดูดเหรียญ auto จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วก็ต่อไปเปิดกล่องแบบเร็วขึ้น 1,000,000% โอ้โหเปิดกล่องเร็วขึ้นทำไมมันแพงขนาดนี้ต่อไปก็เปิดกล่องได้ครั้งละเยอะๆโอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ แล้วก็อันต่อไปแบบโชคแบบ 100% เนี่ยเปิดได้ตัวรับแน่นอนและที่สำคัญวิ่งเร็วแบบอัตโนมัติและก็ auto click กลับมาอีกรอบหนึ่งในโลกของจักรวาลอนิเมะ <laughs> ได้เวลาแล้วเฮ้ยทำอะไรดีวะสุ่มกล่องดีไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยตรงนี้มี weapon ให้ซื้อด้วยอ่ะเราสามารถซื้อดาบได้ด้วยเลยวะเฮ้ยโคตรเท่เลยแบบนี้ต้องซื้อใส่ละนี่มันดาบของหล่อสุดหล่อเท่นี่ว่ะเฮ้ยมันจะเท่เกินไปเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวมาดูดิว้าวโคตรเฟี้ยวเลยจอร์ดี้ดาบมึงเท่มากกูชอบจริงๆเฮ้ยแล้วก็บอกว่าเราสามารถใส่ให้กับนี่พวกลูฟี่ได้ด้วยเฮ้ยลูฟี่กูจะใช้ดาบแล้วเลยเนี่ยโอเคไปซื้อก่อนตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเราเติม gem เนี่ยเราก็จะได้ล็อกรีเวอร์ชั่นเปิดประตูราเมงไม่ใช่ประตูไข่มงนะโอเคจัดไปสัก50 Robux แล้วกันกูจะเอาตัวนี้ <laughs> จัดมาเด้โอ้ได้มาแล้วนี่โอ้ยโอ้หน้าตามกับลักมากเลยอ่ะโอ้โหจอห์นนี่หล่อเท่กว่าเยอะเลยโอ้โคตรเท่เลยแม่งออร่าโคตรเฟี้ยวอย่างแจ่มมาลองดูดิมึงจะเก่งขนาดไหนกันเชียววะไหนโจมตีจัดไปมึงจะใช้ท่าอะไรฮะใช้ท่าราเมงเหรอไม่ใช่ใช้ท่าขับประตูไข่มงใช่ไหมอุ้ยโอ้มันสามารถแบบเปิดกระถาลมออกมาได้เฮ้ยเท่เกินไปละนี่กูก็ฟัน <laughs> ฟัน auto ยังไงล่ะถึงเวลาสุ่มกาชาแล้วมาดูที่ดวงจอห์นนี่จะเป็นยังไงในวันนี้ <laughs> นี่เลยใช้แบบ gem ไปเลยจัดไป200ปังปังโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแต่เกลืออะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้สโมเกอร์โอ้โหโซโลมึงมาทำไมก่อนเฮ้ยทำไมได้แต่ตัวเกลือล่ะเฮ้ยจากนักสู้ที่ใช้มวยตอนนี้ผมจับมาถือดาบแล้วฮะล็อกลีกูถือดาบแล้วดูดีๆ <laughs> โอ้ motherfucker อะไรกันวะเนี่ยจากใช้ตีนมาใช้นี่ดาบสุดหล่อเท่สงสัยจะเลิกแล้วได้เวลาไปตีตัวอื่นกันบ้างแล้วเว้ยนี่มาโจรภูเขานี่มาใส่เดี่ยวแม่งเลยแล้วกันนะกูซิมหน้ามานานและมาเลยเจอหน่อยแล้วกันนี่ล็อกลี <laughs> รู้จักไว้นี่โจรภูเขานั่นน้องนะอ๋อจับพวกฟันฟันฟันนี่ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> โมเดลคุ้นๆนะเราเนี่ยมาจากอนิเมะวอริเออร์หรือเปล่าจ้านี่ตายซะแล้วโอ้โหเพชรล่วงทีแหลกทีหนึ่งเฮ้ยนะมันคุ้นๆนะคุ้นๆนะเฮ้ยบากี้นี่ว่า <laughs> เฮ้ยว่าไงบากี้นายโดนด่าไม่ได้ไม่ใช่หรือไงช่างแม่งแล้วกันเกมนี้มันไม่มีอารมณ์แบบนั้นอยู่แล้วเอาหัวเลยแล้วกันโอ้โหดูฮะนะมันฟาลคอนจากมาฮีโร่อุ้ยลุมกระทืบทีหนึ่งบากี้บอกพอแล้วพอเถอะน้องจ๋ากูจะตายโหงอยู่แล้วและก็ตายทันทีโอ้โหตายโคตรเร็วเลยยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยววิ่งไปเลยจอนดี้นั่นไงเห็นเลี้ยวเลี้ยวแล้วนะมันคืออาลองนั่นเองไปเลย <laughs> พาล็อกลีไปตีอาลองหน่อยสิจัดมาเลยลุมกระทืบมันไปเลยลูกน้องทั้งหลายทั้ง3คนจะกระทืบกระทืบต่อยต่อยนี่แล้วก็แก๊งฟาลคอนมาแล้วโอ้โหโดนยำตายโหงเลยอาลองกูนี่จากบอสที่แข็งแกร่งตอนนี้กากากเจ้าจ้าปั๊บปั๊บนี่จะมาล็อกเล็กเหมือนเล็กตาซอยไม่ได้นะชูลาปาเปียบุบบุบปับบุมบัมซัมเบ้นี่เรียบร้อยแน่นอนตายว้าวสุดยอด บอสตัวต่อไปเลยที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือนี่เลยไอ้จระเข้คอกโคไดมึงเจอกูแมลงสาบเลยจะมาเจอจระเข้ไม่มีทางกูบอกเลยไม่ต้องถึงมือจอนดี้ลูกน้องก็พอนะนี่หวดมาเลยปามปอละปอละบุมบุมบุมโอ้โห กูละสงสารจริงใครเล่นมือถือระวังนะฮะระวังมือถือระเบิดใส่หน้าด้วยนะครับโอ้เอฟเฟกต์มันอลังการเกินไปแล้วนี่ตอนเหรียญออกมาเนี่ยโอ้ยเยอะแยะตะแปะไก่โอเคเรียบร้อยได้เวลาแล้วตอนนี้เราเคลียร์ด่านของวันพีซเสร็จแล้วนะฮะถึงเวลาที่เราจะต้องไปสุ่มกาชากันละถึงเวลากาชากันอีกสักรอบหนึ่งนะทุกคนมาครั้งนี้แหละเราต้องได้หนวดขาวมากแล้วว่านี่โอ้มีรอมีโอ้แต่ละตัว secret ก็น่าจะเป็นหนวดขาวเนาะ 0.01 มันต้องออกแล้วแหละสักทีหนึ่งมาโอ้ยบากี้ออกเมื่อกี้เห็นแวบๆมึงมาทำไมก่อนกูจะเอาหนวดขาวลูกพี่หนวดขาวกูจัดมาเฮ้ยตัวอะไรเมื่อกี้ <laughs> แก้ผ้าด้วยเฮ้ย What the fuck และแล้วสิ่งที่ผมได้นั่นก็คือแต่ลันแตนแตนนี่หนวดขาวว้าว 0.01 ด้วยโคตรเท่ โอ้โคตรเท่เลยหนวดขาวกูมีหนวดขาวเป็นลูกน้องอะคิดดูแล้วกันหนวดขาวในวันพีซอาจจะถือบีเซนโตแต่ในนี้เขาถือดาบรอ <laughs> คือละเพียงจริงเลยเดี๋ยวขอดู skill หนวดขาวหน่อยที่มันจะเท่กันขนาดไหนกันเทียวเว้ยโอ้นี่มันผลกุลากุลาโอ้โคตรเท่เลยว้าวนี่มันเจ๋งโคตรๆไปเลยได้เวลาไปเมืองต่อไปกันแล้วทุกคน let's go สถานที่ต่อไปคือเมืองของนารูโตะใช้เงิน 8,000 go let's go motherfucker เลยมาได้เวลาแล้วไปเยือนโอคาเงะหน่อยแล้วกันนี่เหรอว้าวโคตรเท่เลยเดี๋ยวมาดูมีตัวอะไรบ้างว้าวมีแบบทั้งสุ่มนี่ weapon เดี๋ยวดูกันหน่อยนี่อาวุธก็มาจากฝั่งนารูโตะโอ้ยไอ้นี่มันเคียวแดงเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยมาจัดหน่อยแล้วกันนะไหนคนที่นี่มันจะเฟี้ยวขนาดไหนเดินโดนพวกลูฟี่กูตบหน่อยแล้วกันนี่เลยซัดหน้ามันก่อนเลยพวกลูกน้องกระจอกเฮ้ยเป็นไงเคยเห็นหรือเปล่าผลกุลาน่ะใช้แต่คาถานินจาพวกมึงอะทำไมหมู่บ้านโคโนฮะมันเล็กจังว่าแม่งมีอยู่นิดเดียวเองตอนนี้กูเข้าป่าแล้วฮะนี่นะมันเป็นฝึกเป็นจูนินนะจอนดี้นะ <laughs> ไหนที่นี่มีบอสหรือเปล่าเอ้ยนั่นมันผู้ชายคนนั้น <laughs> ใช่เลยผู้ชายคนนี้แหละที่ผมจะตบนี่ใครบอกคนนี้เป็นผู้หญิงนะกูจะตีปากให้เขาเนี่ยเป็นบุรุษใจเกเรเลยนะตอนนี้จำไม่ได้ว่าผู้ชายคนนี้เขาใช้พลังกระจกหรือพลังน้ำแข็งหรือเป็นพลังน้ำแข็งที่เป็นกระจกกูก็งงเหมือนกันคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะทุกคนนะให้ความรู้กูหน่อยกูลืมไปหมดละ <laughs> มันมาตั้งแต่ภาคแรกเลยนะนี่ก็กระทืบแม่งเลยแล้วกันไอ้ที่นี่มีนารูโตะไอ้ไม่ได้มีนารูโตะไอ้กูตบปะเนี่ยเฮ้ยแล้วริโมรุมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยมึงเป็นแบบ elite นินจาที่นี่เหรอโอ้ริโมรุทำไมกระจอกจังเลยครับน้องๆตบมึงเลยแล้วกันนะตบเมียเสร็จแล้วก็ได้เวลาตบผัวฮะนี่เลยมึงชื่ออะไรนะซาบูเซอร์ไม่ใช่ซาบูสะนั่นแหละนั่นแหละวันนี้ไม่พาดาบเลยครับพี่โอ้โหมามือเปล่าเลยนะแบบนี้ก็โดนจอร์ดี้ตบล่วงเลยนะจ้าน้องจ๋านี่เลยลุมกระทืบแป๊บเดียวฮะเลือดไหลเป็นสายน้ำ <laughs> ดูนี่ตายเลยโอ้แป๊บเดียวเองโอ้ได้เงินแบบเยอะมากๆเลยแป๊บเดียวก็มีเงินแบบ 2,000 เลยอะไอ้ไกลๆนั่นใครวะน่ะเฮ้ยแล้วทำไมแบบ ไอ้บลีสมันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยอิจิโกหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยอิจิโกไม่ใช่นี่มันกาละแล้วทำไมผมมันสีนั้นวะน่ะไม่ว่ามึงจะเป็นไก่กูก็จะกระทืบมึงอยู่ดีนะครับน้องๆ <laughs> กูเริ่มพูดไม่ชัดแล้วนะครับตอนนี้ นี่เลยกระซัดหน้าเลยนี่คือบอสตัวสุดท้ายของแบบนี้แหละเนี่ยเฮ้ยแต่มันกระจอกจังเลยอ่ะดูดิลุมกระทืบแป๊บเดียวก็ตายแล้วเฮ้ยกระจอกจริงๆเลยเกมนี้ ลูกน้องเราน้อยเกินไปเติม gem หน่อยแล้วกันนะเอามาปลดล็อกตัวละครไหนว่า <laughs> มันต้องใช้ gem ในการปลดล็อกไงนี่ 1,000 จัดไปนี่ใส่เลยเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนี่แล้วก็ปลดล็อกตัวต่อไปเลย2,000นี่โอ้ยแล้วก็อีกอันนึงก็ 3,000 เลยนะว้าวบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้ลูกน้องผมเยอะมากๆนะนี่กูเอาบาร์กี้มาตบด้วย <laughs> โคตรเท่เลยอู้เรียบร้อยแล้วไหนมาดูดิโอ้โหแม่งแก๊งเด็กแก๊งกูมันเยอะจริงๆมีรอด้วยทุกคนนะแต่รอกูไม่ถือดาบคิดดูแล้วกันตัวอื่นเสือกถือดาบกูงงมากงบ 30,000 กว่าบาทนะครับในการสุ่มหานี่เลยรีเจนอุ้ยมีอิทาจิด้วยเฮ้ยกูอยากใช้แบบอามาเทระสึอะไรเงี้ยแต่ว่า gem มันเปลืองมากๆเลยนะแล้วเอาตัวอะไรดีอะแต่ตู้ธรรมดามันก็มีแบบตัวเทพๆมีแค่คาคาชินะงั้นก็เอาตู้นี้ก่อนละกันเผื่อจะได้นี่เลยเนี่ยอาพันมังกรไม่ใช่อาพันเก้าหางเหี้ยอะไรเนี่ยนั่นแหละรอหำอะไรละฮะมาต้องมาแน่นอนนะครับอิทาจิกู 0.08% จัดเลยนี่โอ้โหมาไม่ใส่เสื้อผ้ามาอีกแล้วอุ้ยแป๊บเดียวกูหมดตูดเลยฮะทุกคนไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยได้กาคาชิมาเฮ้ยแม่งโคตรเกลือเลยและตอนนี้แก๊งผมก็ครบ7คนแล้วนะฮะว้าวโคตรเท่จริงๆเลยดูนี่เด็กแก๊งผมนี่เป็นไงมีคนแปลกอยู่1คนใช่แล้วหนวดขาวที่เหลือมาจากนารูโตะหมดเลยเฮ้ยแต่หนวดขาวมันก็เก่งจริงนั่นแหละแม่ง skill โคตรโหดเลยไปถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปเมืองต่อไปกันเมืองต่อไปคือเมืองของ Hero Academia นะฮะหรือว่า Hero Island นั่นเองได้เวลาแล้ว Let's go ไปตีพวก villain กันดีกว่าไหนพวกฮีโร่พวก villain มึงอยู่ไหนกูมาแล้วนี่กูเอาแก๊งนารูโตะกับวันพีซมาตบพวกมึงแล้ว <laughs> นี่เหรอไหนก็จัดเลยละกันนะนี่กระทืบมันเลยพวกเรากระทืบพวกมันเลยนี่โอ้โหแต่ละคนนี่ไงนี่โอ้โหพันปักษาโอ้โหแต่ละคนนี่หวดหวดหวดนี่เดี๋ยวก็เห็นกาคาชิถือดาบไอ้นั่นมัน villain เนี่ยโอ้โหแต่งตัวได้ <laughs> อัปลักษณ์แท้กระทืบมาเลยแล้วกันนะด้านหลังนั่นมันโนมูแต่เอาไว้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนนี่พันปักษายัดเข้าไปเต็มหน้าเฮ้ยตัวอื่นมึง เอาด้วยดิเฮ้ยอย่ายืนเฉยๆอู้งานเลยจัดดิตอนนี้นี่มันเก่งจริงเลยมีลูกน้องเทพๆดูดิแป๊บเดียวจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยหายหายหมดเลยว้าวสุดยอดจริงๆถึงคิวของมึงแล้วโนมูเอ๋ยกูมาแล้วนี่กระทืบมาเลยทุกคนนี่ยำมาเลยแต่ว่าโมเดลโนมูแม่งโคตรสมจริงเลยกูนึกว่าหลุดมาจากอนิเมะของจริงจอร์ดี้รู้สึกกลัวมากๆเลยหน้าตาแม่งอัปลักษณ์กว่าจอร์ดี้อีกนี่กระทืบเลยพวกเรากระทืบแม่งได้ไม่นานแม่งจะตายโหงอยู่แล้วเฮ้ยทำไมมันกากจังวะนี่โอ้เรียบร้อยฮะสูตรเลยสูตรได้มาแล้วโอเคตัวต่อไปที่ไหนกันมาคิวต่อไปก็ไอไฟถังแก๊สนะนี่เลย <laughs> ดาบียังไงล่ะ คิดว่าไฟตัวเองกันเท่เหรอนี่เจอหน่อยละกันดู the gang กูแต่ละคนนี่กระทืบแม่งว่างๆนี่ขอจิก skill มาใช้หน่อยละกันนะนี่เลยนี่พันปักษามาโคตรเท่แล้วก็นี่อะไรวะเนี่ยโอ้โหพลังอะไรไม่รู้เยอะแยะไปเต็มไปหมดเลยอยากใช้ skill หนวดขาวอ่ะขอ skill หนวดขาวหน่อยเด้พลังแห่งสั่นสะเทือนตูมนี่โคตรเท่เลยโอ้โหเหมือนหลุดมาจากคิงสังกะสีโม้ไปแป๊บเดียวอ้าวดาบีกูจะตายโหงแล้วอ้าวมาเรียบร้อย <laughs> ต่อไปก็บอสตัวสุดท้ายของ map นี้แล้วทุกคนนั่นก็คือโอเวอร์โฮนั่นเองไปได้เวลาลุมกระทืบมาแล้วมากูพร้อมที่จะจับเงินล้านไม่ใช่คนละ map กัน กระทืบมาเลยน้องๆมอนเกมนี้ทำไมมันกากจังเลยครับดูดิแป๊บเดียวจะตายอีกแล้วดาบีไม่ใช่ <laughs> โอเวอร์โฮมึงเนี่ย ผมจะเก็บตังค์ไปสุ่มตู้นะผมจะทำแบบ full team ไง full team ฟอลคอน <laughs> โอ้เรียบร้อยโอ้ตังบานเลยโอเคขอ AFK ตรงนี้ก่อนละกันโอเคเก็บตังค์มาได้ประมาณ 70,000 กว่านะทุกคนน่าได้เวลาที่เราจะสุ่มตู้กันแล้วไหนดูดิตู้มีอะไรดีๆบ้างโอ้ตัวลับก็คือนี่เลยฮะเอนเดเวอร์นะครับแล้วก็โอ้มีดาบีด้วยนะโอ้กระเทอยู่นะแต่ว่าตัวที่เก่งที่สุดก็น่าจะเป็นแบบ นั่นแหละฮะไอหมัดไฟกับนี่ไอฟอลคอนนะฮีโร่อันดับ2กับอันดับ1ยังไงล่ะโอเคพร้อมแล้วลุยเลยละกันนะกูต้องได้เอนเดเวอร์ฮะทุกคนนี่โอ้โหเด็กกูมารัวๆเลยมาทำไมก่อนเฮ้ยได้แล้วเว้ยฟอลคอนได้แล้วเมื่อกี้ <laughs> อินซีแดงโอเคจัดไปเลยแล้วกันนะสุ่มยาวๆฮะสุ่มให้ตังค์หมดไปเลยเฮ้ยแต่ rate แม่งออดโคตรยากเลยว่ะทุกคนนี่แม่งเอ้ยขอได้ไหมเอนเดเวอร์นะจัดมาหน่อยดิอยากได้อยากโดนนี่ออกแต่เดกงเดกูอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยนั่นไงเอนเดเวอร์มาแล้วว้าวได้เลยเว้ยเอนเดเวอร์นี่เลยฮีโร่อันดับหนึ่งว้าวนี่หมัดไฟยางยืดกูมาแล้วเป็นไงดวงจอร์ดี้นี่มันดีจริงๆเลยแต่มันไม่ดีแบบนี้เหมือนในคิงสังกะสีบ้างวะและนี่คือทีมของจอร์ดี้ในตอนนี้ฮะโอ้โหมีฟอลคอนกัน 3-4 ตัวนะฮะหนวดขาวดาบีและก็แน่นอนครับผมฮีโร่อันดับหนึ่งหมัดไฟยางยืดของเรานั่นเอง <laughs> ไปพาไปลุมกระทืบไอโอเวอร์โฮหน่อยดิมันจะเก่งกันขนาดไหนกันเชียววะไหนขอดูท่า skill มึงหน่อยพวกมึงจะเก่งกันหรือเปล่าไหนจัดเลยดิบุมบอมซัมเบโอ้โหเฮ้ยทำไมไอตัวไฟทำไมมันตีพื้นวะเฮ้ยเกมนี้มึงทำ skill เสร็จยังวะเนี่ยกูถามจริงนะเฮ้ยอะไรวะงงไปหมดละโอเคตอนนี้จอร์ดี้ก็ไปสุ่มมาอีกรอบฮะตอนนี้เราได้ฟอลคอนกันโอ้5ตัวแล้วฮะแล้วก็แถวหน้าของเรามีนี่เลยฮะอินเฟอร์โนหมัดไฟกับนี่เลยครับหนวดขาวนั่นเองว้าวสุดยอดเลยแล้วก็ทุกคนต้องใส่ดาบด้วยนี่ไม่ใช่ดาบมันคือมีดนี่มีดสั้นนั่นเองแต่ละคนโอ้พามีดสั้นโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฮะการรวบรวมพรรคพวกที่แข็งแกร่งที่สุดนะสุดเกเรเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันจอร์ดี้ไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป